สวัสดีครับ นักลงทุนทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องไอเดียลงทุนนะครับ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกข้อมูลชุดสำคัญกันครับ เป็นข้อมูลผลประกอบการไตรมาส สอง ปี สองพันยี่สิบห้า ของ TSMC เลยครับ แหล่งข้อมูลเราก็มาจากตัวรายงานผลประกอบการเอง สไลด์นำเสนอ แล้วก็เอกสารที่เขาทำสำหรับฝ่ายบริหารครับผม เป้าหมายวันนี้ก็คือจะมากลั่นกรองมาย่อยประเด็นสำคัญสำคัญกัน เพื่อให้เราเข้าใจภาพรวมผลงาน แล้วก็ทิศทางล่าสุดของเออผู้นำเซมิคอนดักเตอร์รายนี้กันครับ เริ่มกันเลยดีกว่านะครับ มาดูที่ภาพรวมผลประกอบการหลักๆ กันก่อน ตัวเลข คิว สอง นี่เออดูแข็งแกร่งทีเดียวนะครับ รายได้รวมเนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบสามจุดเจ็ดเก้า พันล้านดอลลาร์ไต้หวันใหม่ อันนี้เพิ่มขึ้น สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ถ้าเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าหรือ QoQ นะครับ แต่ที่น่าทึ่งกว่าคือถ้าเทียบกับปีก่อนหน้าหรือ year over year เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง สามสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้โห สามสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ year over year นี่ถือว่าเยอะมากนะคะ แสดงว่าโมเมนตัมดีต่อเนื่องมาจากปีที่แล้วเลย
ใช่ครับ แล้วกำไรสุทธิก็ไม่แพ้กันครับ อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบแปดจุดสองเจ็ด พันล้านดอลลาร์ไต้หวันใหม่ เพิ่มขึ้น สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ QoQ แล้วก็พุ่งไป หกสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year over year เลยครับ
ค่ะ ตัวเลขกำไร YoY ที่ หกสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์นี่ชัดเจนมากเลยค่ะ มันสะท้อนภาพความต้องการที่สูงมากจริง ๆ นะคะ แล้วถ้าไปดูพวกอัตรากำไรต่างๆ ก็ยังอยู่ในระดับที่ดีมากๆด้วยค่ะ อย่างอัตรากำไรขั้นต้นหรือ gross margin เนี่ย ห้าสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์อัตรากำไรจากการดำเนินงาน operating margin สี่สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์แล้วก็อัตรากำไรสุทธิ net profit margin อยู่ที่ สี่สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ตัวเลขกำไรสวยงามมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ก็มีจุดที่น่าสนใจนิดนึงคือถึงแม้ตัว gross margin กับ net profit margin เนี่ยจะลดลงนิดหน่อยนะคะ ถ้าเทียบกับไตรมาสก่อนหรือ QoQ แต่อัตรากำไรจากการดำเนินงานหรือ operating margin กลับดีขึ้นค่ะ อันนี้ก็น่าจะสอดคล้องกับที่เขาบอกว่าความต้องการจากกลุ่ม AI แล้วก็ HPC หรือการประมวลผลสมรรถนะสูงเนี่ยยังแรงอยู่เลยช่วยหนุนประสิทธิภาพการดำเนินงานโดยรวมได้ดีขึ้นค่ะ
อ๋อครับ แสดงว่าถึงแม้จะมีแรงกดดันเรื่องต้นทุนหรืออะไรบ้าง แต่การจัดการภายในการควบคุมค่าใช้จ่าย หรือว่าส่วนผสมผลิตภัณฑ์เนี่ย มันช่วยให้ operating margin ดีขึ้นได้
น่าจะเป็นแบบนั้นค่ะ
ทีนี้ถ้าเราเจาะลึกลงไปดูที่เอ่อแหล่งที่มาของรายได้บ้างล่ะครับ อะไรคือตัวขับเคลื่อนหลักจริง ๆ ครับตอนนี้
ถ้าดูตามเทคโนโลยีการผลิตนะคะ หัวใจสำคัญเลยก็คือเทคโนโลยีขั้นสูงจริง ๆ ค่ะ ในสไลด์นำเสนอเขาก็ระบุมาชัดเจนเลยว่าเทคโนโลยี สาม นาโนเมตรเนี่ย ตอนนี้คิดเป็นสัดส่วนถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้ทั้งหมดแล้วนะคะ
ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์จาก สาม นาโนเมตร
ใช่ค่ะ แล้วก็เทคโนโลยี ห้า นาโนเมตร อันนี้ยังเป็นพี่ใหญ่สุดอยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์
ครับผม
แล้วก็ เจ็ด นาโนเมตรอีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ
อือหือ
ถ้าเราลองรวมๆกันดูนะคะ แค่เทคโนโลยีกระบวนการผลิตที่ เจ็ด นาโนเมตร แล้วก็ที่เล็กลงกว่านั้นลงมาเนี่ย สร้างรายได้ให้บริษัทถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ของทั้งหมดเลยทีเดียวค่ะ
โห เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์นี่มันมันเยอะมากเลยนะครับ แสดงว่ารายได้ส่วนใหญ่มาจากเทคโนโลยีระดับท็อปจริง
ใช่ค่ะ ตัวเลขเนี้ยมันตอกย้ำความเป็นผู้นำของ TSMC แบบทิ้งห่างคู่แข่งไปพอสมควรเลยค่ะ ในเรื่องเทคโนโลยีขั้นสูงเนี่ย
ๆ น่าสนใจครับ การที่พึ่งพาเทคโนโลยีระดับบนสุดขนาดนี้ และถ้าแบ่งตามกลุ่มผลิตภัณฑ์หรือแพลตฟอร์มล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
ถ้าดูตามแพลตฟอร์มนะคะ จะเห็นชัดเจนเลยว่า HPC หรือกลุ่มการประมวลผลสมรรถนะสูงเนี่ย กลายเป็นแหล่งรายได้หลักอย่างเต็มตัวแล้วค่ะตอนนี้ ครองสัดส่วนมากที่สุดเลยคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ทั้งหมด
หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญคือมันยังเติบโตได้ดีด้วยนะคะ โตถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ QoQ เลยค่ะ
โห แสดงว่า AI นี่ขับเคลื่อนจริง ๆ นะครับเนี่ย
ชัดเจนเลยค่ะ อิทธิพลของ AI ที่กำลังโตแบบก้าวกระโดดมันส่งผลมาที่กลุ่ม HPC โดยตรงเลย ส่วนกลุ่มที่ตามมาก็คือสมาร์ทโฟนค่ะ อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็ยังเป็นสัดส่วนที่สำคัญอยู่ แต่เห็นได้ชัดว่า HPC แซงไปไกลแล้ว
ครับ แล้วถ้าดูตามภูมิภาคล่ะครับ ลูกค้าหลักๆ มาจากไหน
อันนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมค่ะ รายได้หลักยังคงมาจากอเมริกาเหนือ คิดเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของรายได้รวมทั้งหมดเลยค่ะ
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์จากอเมริกาเหนือ ก็คือลูกค้าฝั่งสหรัฐเป็นหลักเลยสินะครับ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริษัทเทคโนโลยีใหญ่ ๆ ที่ออกแบบชิป แล้วก็มาจ้าง TSMC ผลิตนี่แหละค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าปัจจัยขับเคลื่อนหลักๆ ก็คือการเติบโตของ AI ที่ดันกลุ่ม HPC แล้วก็ความต้องการชิปในตลาดอเมริกาเหนือนี่เอง ทีนี้เอ่อมาดูเรื่องสถานะทางการเงินกันบ้างครับ งบดุลเขาเป็นยังไงบ้างครับ แข็งแกร่งแค่ไหน
ค่ะ ในส่วนของงบดุลก็ต้องบอกว่าสภาพคล่องยังแข็งแกร่งมากค่ะ อัตราส่วนสภาพคล่องหรือ current ratio เนี่ยอยู่ที่ สองจุดสี่ เท่า ก็คือมีสินทรัพย์หมุนเวียนมากกว่าหนี้สินหมุนเวียนเกิน สอง เท่าตัวถือว่าสบาย ๆ เลยค่ะ
ครับ
แล้วก็มีเงินสดสำรองสุทธิหรือ net cash reserve สูงมากถึง หมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบสี่จุดห้าสี่ พันล้านดอลลาร์ไต้หวันใหม่ค่ะ อันนี้ก็เป็นกันชนชั้นดีเลย
โอ้โห เงินสดเยอะมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกจุดที่น่าสังเกตคือระยะเวลาการถือครองสินค้าคงคลัง หรือ inventory turnover days เนี่ยลดลงเหลือ เจ็ดสิบหก วันจากไตรมาสก่อน
ลดลงนี่ดีหรือไม่ดีครับ
ๆ โดยทั่วไปถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ มันอาจจะสะท้อนว่าเขาบริหารจัดการสต็อกได้ดีขึ้น หรืออาจจะเชื่อมโยงกับการที่เร่งส่งมอบเวเฟอร์ โดยเฉพาะพวกเทคโนโลยีขั้นสูง ตามความต้องการที่มันเพิ่มขึ้นมากๆนะคะ
อ๋อ ครับครับ พอความต้องการสูงก็ผลิตแล้วส่งมอบได้เร็วขึ้น สต็อกเลยค้างน้อยลง
ประมาณนั้นค่ะ
แล้วตัวกระแสเงินสดอิสระหรือ free cash flow ล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง ยังแข็งแกร่งเหมือนเดิมไหมครับ เห็นว่าลงทุนเยอะด้วย
ค่ะ ตัว free cash flow ในไตรมาส สอง เนี่ย ยังคงเป็นบวกนะคะ อยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดแปดห้า พันล้านดอลลาร์ไต้หวันใหม่
ก็ยังบวกอยู่
ใช่ค่ะ ถึงแม้ตัวเลขนี้จะลดลงจากไตรมาสแรกพอสมควร ซึ่งเอ่อมีสาเหตุหลักมาจากการจ่ายภาษีเงินได้นิติบุคคลในไตรมาสนี้ค่ะ
อ๋อ เป็นเรื่องฤดูการจ่ายภาษี
ใช่ค่ะ แต่การที่ยังสามารถสร้าง Free Cash Flow เป็นบวกได้ แม้จะมีรายจ่ายภาษีก้อนใหญ่เข้ามา ก็ถือว่ายังดีอยู่ค่ะ ส่วนเรื่องการลงทุนหรือ CapEx ที่ถามถึง ในไตรมาสนี้ใช้ไปประมาณ เก้าจุดหกสาม พันล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ
เกือบหมื่นล้านเหรียญเลยนะครับ ในไตรมาสเดียว
ค่ะ ตัวเลขนี้ก็สะท้อนว่า ที เอส เอ็ม ซี ยังคงเดินหน้าลงทุนอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อรักษาความสามารถในการแข่งขัน ทั้งในเรื่องกำลังการผลิต แล้วก็การพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ ในอนาคตด้วยค่ะ
ครับผม การลงทุนต่อเนื่องนี่สำคัญมาก ๆ จริง ๆสำหรับธุรกิจแบบนี้ ทีนี้มองไปข้างหน้าหน่อยครับ ทาง ที เอส เอ็ม ซี เขาให้แนวโน้มสำหรับไตรมาส สาม หรือ คิว สาม ที่กำลังจะมาถึงนี้ไว้อย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ทางบริษัทก็ได้ให้คาดการณ์สำหรับ คิว สาม ไว้นะคะ เขาคาดว่ารายได้จะอยู่ระหว่าง สามสิบเอ็ดจุดแปด ถึง สามสิบสามจุดศูนย์ พันล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ
สามสิบเอ็ดจุดแปด ถึง สามสิบสามจุดศูนย์ พันล้าน ยู เอส
ใช่ค่ะ ซึ่งถ้าเทียบเป็นตัวเลขกลางๆ กับรายได้ คิว ทู ที่ประกาศมาเนี่ย ก็ดูเหมือนว่าจะมีแนวโน้มเติบโตต่อเนื่อง คิว โอ คิว ได้อีกนะคะ
อืม ก็ยังโตต่อ
ค่ะ โดยคาดการณ์นี้เขาอิงกับอัตราแลกเปลี่ยนที่ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐเท่ากับ ยี่สิบเก้าจุดศูนย์ ดอลลาร์ไต้หวันใหม่นะคะ อันนี้ก็ต้องดูด้วยว่าค่าเงินจริง ๆ จะเป็นยังไง
ครับ แล้วเรื่องอัตรากำไรล่ะครับ เขาคาดการไว้เท่าไหร่ จะยังสูงเหมือน คิว สอง ไหมครับ
อันนี้น่าสนใจค่ะ เขาคาดการณ์อัตรากำไรขั้นต้นหรือ gross margin ไว้อยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ถึง ห้าสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ถึง ห้าสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ แล้วก็อัตรากำไรจากการดำเนินงานหรือ operating margin คาดไว้ที่ สี่สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ถึง สี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ ตัวเลขคาดการณ์นี่ต่ำกว่าตัวเลขจริงที่ทำได้ใน คิว สอง เล็กน้อยนะครับ
ใช่ค่ะ ต่ำกว่านิดหน่อย ซึ่งอันนี้ก็อาจจะสะท้อนผลกระทบเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนที่เขาใช้คาดการณ์หรืออาจจะมีแรงกดดันด้านต้นทุนบางอย่างที่เขามองว่าจะเพิ่มขึ้นใน คิว สาม ก็เป็นได้ค่ะ เช่น ต้นทุนการเริ่มผลิตเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือค่าไฟอะไรแบบนี้
เป็นไปได้ครับ
แต่ถึงแม้คาดการณ์ margin จะดู soft ลงนิดหน่อยนะคะ ทาง ซี เอฟ โอ หรือผู้บริหารฝ่ายการเงินของเขา ก็ยังเน้นย้ำค่ะว่า ความต้องการเทคโนโลยีกระบวนการผลิตชั้นนำ โดยเฉพาะจากฝั่ง เอ ไอ และ เอช พี ซี เนี่ย จะยังคงแข็งแกร่งมาก ๆ ต่อไปค่ะ
ก็คือภาพรวมความต้องการยังดีมากอยู่ แค่อาจจะมีปัจจัยด้านต้นทุนหรือค่าเงินมากระทบบ้างในระยะสั้น
น่าจะประมาณนั้นค่ะ ซึ่งจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นนะคะ ตั้งแต่เรื่องรายได้กำไรสัดส่วนเทคโนโลยีแพลตฟอร์ม การเงิน ไปจนถึงคาดการณ์เนี่ย มันก็มีประเด็นหนึ่งที่เอ่อชวนให้คิดต่อนะคะ
ครับ ประเด็นไหนครับ
คือการที่ ที เอส เอ็ม ซี เนี่ยเขาครองตลาดเทคโนโลยีขั้นสูงได้อย่างโดดเด่นมาก ๆ โดยเฉพาะในกลุ่มที่มันถูกขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ กับ เอช พี ซี อย่างที่เราเห็นว่าสัดส่วนรายได้จาก เอช พี ซี สูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว แล้วรายได้ส่วนใหญ่ก็ยังกระจุกตัวอยู่ในตลาดอเมริกาเหนือถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์การพึ่งพิงเทคโนโลยีระดับบนสุดมาก ๆ แบบนี้ แล้วก็การกระจุกตัวของรายได้ในตลาดภูมิภาคที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงขนาดนี้เนี่ย มันอาจจะสร้างความเสี่ยง หรือภาวะพึ่งพิง dependency อะไรบางอย่าง ที่เราอาจจะต้องจับตามองเป็นพิเศษในระยะยาวหรือเปล่าคะ
โอ้โห เป็นคำถามปิดท้ายที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ จริงด้วยนะครับ การที่แข็งแกร่งในจุดใดจุดหนึ่งมาก ๆ มันก็อาจจะมาพร้อมกับความเสี่ยงในอีกมุมหนึ่งได้เหมือนกัน เอาละครับสำหรับการเจาะลึกข้อมูลผลประกอบการ คิว สอง ปี สองพันยี่สิบห้า ของ TSMC ในวันนี้ เราก็ได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นเยอะเลยนะครับ ทั้งการเติบโตที่แข็งแกร่งมาก ๆ ที่มี เอ ไอ และ เอช พี ซี เป็นพระเอก สถานะทางการเงินที่ยังคงมั่นคง การลงทุนอย่างต่อเนื่องเพื่ออนาคต แล้วก็ความเป็นผู้นำทางเทคโนโลยีที่ยากจะหาใครเทียบได้ในตอนนี้ พร้อมกับคำถามชวนคิดที่คุณผู้เชี่ยวชาญได้ทิ้งท้ายไว้ เกี่ยวกับการกระจุกตัวของธุรกิจ ซึ่งเอ่อก็น่าจะเป็นประเด็นที่นักลงทุนคงต้องติดตามและพิจารณากันต่อไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องไอเดียลงทุนกันจนจบนะครับ หากเนื้อหาในวันนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะครับ และถ้าอยากสนับสนุนช่องของเราเพิ่มเติม หรือไม่พลาดเนื้อหาดีๆก่อนใคร ก็อย่าลืมพิจารณาสมัครเป็นสมาชิกช่องไอเดียลงทุนกันได้นะครับ มีสิทธิพิเศษรออยู่ครับผมสำหรับวันนี้เราสองคนคงต้องลาไปก่อน แล้วพบกับไอเดียการลงทุนใหม่ๆ ได้อีกครั้งในโอกาสต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย สี่ ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป สอง สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง ห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น สาม ผ่าน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ สี่ ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ